เฮ้ย หรือว่าโซนิกเขายอมเสียสละตัวเองงั้นเหรอ โอ้ยตื่นเต้นแล้วครับ ตื่นเต้นมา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  Sonic Fear ภาคที่สามนะครับอ๋อลืมพูดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel LightRuler กันอีกแล้วนะครับ อ่า part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ จากการที่เราเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานนะครับ โอเค chapter ที่ แปด นะครับ The Miracle หรือว่าปาฏิหาริย์ อ่า นี่เลยครับ ต่อจาก part ที่แล้วมาเลยนะ ที่โซนิกของเราเนี่ยโดนตัวเทลดอร์ตัวใหญ่ยักษ์เนี่ยบีบแล้วก็ได้ตายลงไปแต่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากที่เอมี่เนี่ยเขาเอา emerald มาให้ไม่ทันนะ โห น่าสงสารมาก แล้วก็น้ำตาร้องไห้นะฮะ เอาไปเลย ฉันเอา emerald มาให้แล้ว แม้ว่ามันจะช้าไปสักหน่อยนะฮะ คนอื่นเขาเอามาให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่เอมี่ไม่เอามาให้สักทีนะ แค่เม็ดเดียวเองอะ โอเค โอ้นี่ก็วุบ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 แปลงร่าง แน่นอนครับว่าเป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนซูเปอร์โซนิกนั่นเองวู้ฮู้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นี่จากจากภาคที่แล้วนะไม่ใช่จากภาคที่แล้วจากตอนที่แล้วนะครับ นี่ให้พลังนักเคิลกับเทลไปด้วย กลายเป็นเทลร่างโหดนะครับ กับนักเคิลร่างมุงมิงนะ สีชมพูหวานแหววมาเชียว โอเค เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมฮู้มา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 เอาเลยเอาเลย สู้ยังอ่ะ สู้ยังสู้ได้ยัง นี่ครับ โอ้โหมา น่าจะสู้ได้เลยนะ เฮ้ยอะไรหยุดเวลาเหรอ อ๋อไม่ใช่นะ เหมือนจะมาสู้กันในอวกาศแทนนะครับ อืม กดขึ้นลงซ้ายขวานะ เพื่อแบบเคลื่อนที่แล้วก็กด Special Attack กด A โอ้ได้เล่นเป็นสามตัวเลยเหรอ กดตัว B นะครับ เพื่อ change character นะ อ๋อ เปลี่ยนตัว B ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับอ่าฮะ โอเค เหมือนเหมือนว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว character อยู่เนี่ย ก็คือถ้าตัวไหนมันเข้าไปพักเราก็สามารถแบบเพิ่ม เอช พี มันได้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกันว่ามันยังไงกันแน่ ยังงงๆอยู่เหมือนกัน โอเคมา Final Boss The เอ่อ วี เอส Tail Devil นะฮะ phase หนึ่งโอ้โห มีหลาย phase อีก มีหลาย phase อีกเหรอมีหลาย phase อีกเหรออ๋อ กดตัว A แล้วมันพุ่งเร็วๆหน่อยครับ อ่า แต่ว่าเหมือนต้องชาร์จพลังนิดนึงนะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนตัวไวมาก เปลี่ยนตัวไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเทลแป๊บนึงนะ อืม เออ โอ้โห เทลจะตายครับ นักเข้ามา นักเข้ามา เออ เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอ้โห มันปล่อยรัวเหมือนกัน มันปล่อยรัวเหมือนกัน โอเค เหมือนว่าถ้า Special Attack กดตัว A Special Attack นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย หลบไง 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 โอ้โห โดนเต็มๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ รู้แล้ว อันนี้หลบข้างล่าง มา อันนี้หลบทางซ้าย ได้ น่าจะได้อยู่ เฮ้ย เอาหูมันแทงขึ้นมาข้างบนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ยังไงเอ่ย อันนี้ โอ้โห แทงมาอีกแล้ว โอเค หลบจากด้านบนนะ มา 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 มาเจอตึ๊ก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 หลบยากอยู่เหมือนกัน หลบยากอยู่เหมือนกัน โอ้โห เอ้า อ๋อเทลตายตัวเดียวคือตายหมดเลยเหรอ โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มามามาเอาใหม่ครับเมื่อกี้ยังงงๆอยู่นี่ครับหนึ่งที นี่ฮะค่อยๆเจาะเกาะไปเรื่อยครับต้องต้องเราต้องทำลายไอ้วงแหวนรอบๆมันก่อนนะ อ่าเรียบร้อยโอเค ได้อีกทีนึง โอ้โหมันมันปล่อยอะไรมาไม่รู้ครับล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 บยังยังยายาครับนี่ล่ะโดนไปอีก แฮะมันไม่แตกสักทีอะเฮ้ยมันมันมันหนามากเลยครับมันแข็งมากเลยเกาะมันเนี่ยอือโอเครูเป็นรูแล้วเป็นรูแล้ว เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อโอเคอันนี้หลบตรงกลางนะครับเดี๋ยวมันแทงไปเป็นกากบาทนะอันนี้หลบลงมาข้างล่างนิดนึงนะโอเค แล้วก็อ่าอันนี้ก็กากบาทเหมือนกัน นี่อยู่นี่ได้ครับโอเค ตอนนี้เลือดยังไม่ลดเยอะมากนะโอเค โอ้โหหลบหลบได้อยู่หลบได้อยู่เมื่อกี้ยังงงๆอยู่นะครับมามามานี้เริ่มแบบได้แล้ว อ่ะเรียบร้อยชิวๆอันนี้อะไรจากข้างหลังได้ได้ด้วยได้ด้วยเหรออืออือเจาะไปเรื่อยครับเจาะไปเรื่อยๆก่อนครับ โอ้โหโดนแรงเหมือนกันแรงเหมือนกันแรงเหมือนกันนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหมยังโอ้โหมันปล่อยมาอีกแล้วครับไอตัวนี้หลบยากมากเลยครับมันตามตัวครับมันติดตามตัวนะฮะโอเคโอเคโอเคโดนไปอีกดิเฮ้ยทำอะไรอ๋อเลเซอร์เลเซอร์จากลูกตาเหรออืมอืมเลเซอร์เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหมีหนวดด้วยมีหนวดด้วยแสดงว่าเป็นผู้ชายแน่นอนเลยมีหนวดอย่างนี้นี่ละนี่ละอือหืออือหืออือหือโอ้โหโอ้โหนักเคยจะตายแล้วเปลี่ยนก่อนอืออือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันพ่นพ่นพลังจากปากได้ด้วยเหรอ อืออืออือ อย่านะโอ้ปากหลบง่ายครับปากหลบง่ายกว่าลูกตาเยอะเลยเอ่ออันนี้อะไรเอ่ยโอเคข้างล่างครับตาม step เหมือนเดิมฮะ โอเคตรงกลางได้ ต่อไปข้างล่างหรือเปล่า เฮ้ยไม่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 โอเคมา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  โอเคตรง X ลบอ่าสบายชิวๆ อันนี้เอ้ยจริงๆจะชนะแล้วเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับถ้าจับเทคนิคได้แล้ว มันซ้ำไปซ้ำมามากเลยครับอืม อือ เอออันนี้หนวดอือหนวดกลางลบโอเคหนวดล่างก็ตีต่ออืมเรียบร้อยชนะโอ้โหอย่างชิลบอกเลยง่ายกว่าสองภาคแรกเยอะมากครับ ชนะแล้ว จบแล้วเราช่วยโลกไว้นี้ไปแล้วโอ้ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเทลนัคเคิลเอาล่วงหมดเลยครับ เกิดอะไรขึ้น แปะ ไม่นะเอาพลังหายหมดเลยครับ เหลือแค่โซนิกตัวเดียวสิ กดตัว B นะครับเพื่อเพิ่มเลือดเหรอ เทลดอลเดวิลโอเค phase สอง ยังไงเอ่ยโอ๊ยอ๋อตีเหมือนเดิมเลยเหรอตีเหมือนเดิมเลยเหรอตีเหมือนเดิมเลยเหรอโอ้โหแรงเหมือนกันอื้ออื้อตีตีเหมือนเดิมเลยตีเหมือนเดิมเลยก็โดนเด็เอ๊ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะอุ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยโอ้โหโอ้ยกดผิดอือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อกดกดเพิ่มเลือดแล้วไอ้ตัวเหลืองๆมันหายนะครับไอ้จุดเหลืองๆกลมนะฮะแสดงว่าหนึ่งตาเราจะสามารถเพิ่มเลือดได้แค่สามทีเองงั้นเหรอโอเคต้องบริหารหน่อยครับเมื่อกี้ผมน่าจะกดเร็วไปหน่อย อืมอืม อืออือโอเคโอ้โหเลือดมันจะตายแล้วอย่าบอกนะว่ารอบเดียวชนะเลยอย่าบอกอย่าบอกนะว่ารอบเดียวชนะเลยอืมไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องห่วงนะฮะผมยังมีหลอดเลือดอยู่อีกหนึ่งหลอดนะครับเต็มๆฮะบอกเลยว่าชิวๆครับ อือ อือเจาะไปเรื่อยครับ เจาะเจาะไปเรื่อยโอเคสวยงามอันนี้โอ้หลบสบายอันนี้หลบหลบง่ายมากครับ ใครจะไปเล่นหลบตามผมได้เลยนะครับโคตรง่ายจริงๆโอเค มายังไงต่อ อืมอ่ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะหมดยังหมดแล้วเรียบร้อยชนขอชนขอชนหน่อยโอเคปล่อยหนวดปล่อยหนวดหลบได้หลบได้หลบอย่างนี้เลยปล่อยหนวดนี่ล่ะเฮ้ยหนวดกลางหนวดกลางโอ้โหโอ้โหตายตายเฉยเลยอือหือ ประมาทไปหน่อยครับโอ้โหเกือบชนะแล้วอะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะปล่อยหนวดล่างนะมันปล่อยดันปล่อยหนวดกลางซ้ำสองรอบ โอเค คราวนี้ไม่ประมาทแล้วครับโหเสียดายเลยนึกว่าจะ one turn kill นะ นึกว่าจะตาแรกก็ชนะเลยไม่เป็นไรแต่ว่ามันไม่มันไม่ค่อยยากนะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อืม โอ้โหแต่ลูกตานี่แรงมากเลเซอร์เลเซอร์ลูกตานี่แรงมากอือ อือ อือเรียบร้อยอืออ๋อไม่โดนอีกอือเนี่ยเจาะหลังเนี่ยเจาะหลังอ่ะเออเจาะหลังอ่ะเอาดิเออเฮ้ยโอ้โหกระต่ายอ่ะอืออืออือ อี <laughs> อย่าอย่าอย่าโอ้โหพ่นมาจากปากแล้วอืมอืมเรียบร้อยโอ้โหตีรัวๆบอกเลยตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆเฮ้ยเฮ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะชนะแล้วครับชนะแล้วอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับโอเคคือถ้าเกิดมันไม่ได้ปล่อยจากตานี่ผมว่าชิวๆนะ เออ นิดเดียวครับ ยังเออเรียบร้อยครับอีกทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวต้องมาหลบตรงนี้ก่อนโอเคเอ็กครับสบายๆตรงกลางหลบไปเอ้ยโอ้โห ไม่ทันแล้วโอเคอยู่นี้ได้ มาขึ้นไปข้างบนนะอ่าเรียบร้อย ลงมา สวยงามครับหมดหรือยังหมดแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวเทลนายโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี ว่าไงว่าอย่างไร phase สามไหม phase สามได้นะ อ๋อโอเคไม่ phase สามนะได้ไม่ phase สามใช่ไหม ยังไงเอ่ย อ้าวตัดฉากมาแล้วครับ นี่ฮะจากเมืองที่เคยพังไปแล้วนะครับ นี่คือเป็นฉากที่เราเคยเล่นมาตั้งแต่ part แรกๆนะครับโอ้โห นี่จากกองเห็ดนะที่มันแบบระเนระนาดก็กลับขึ้นมาตั้งสวยสดงดงามนะครับ โอ้ยโอ้โหเห็นอย่างนี้ก็รู้สึก รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับแบบว่า เกมนี้เราเล่นกันมาต้องนานเนาะโอ้โหดูดิเคลียร์เป็นอาทิตย์นะครับนับเวลาตามความเป็นจริงนี่เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะกว่าจะเล่นจบ โอ้โหดูดิ สุดยอดนี่นักเคิลมายืนกอดเอเมอรัลอยู่นี้นี่เอง เฮ้ย หรือว่าโซนิกเขายอมเสียสละตัวเองงั้นเหรอ โอ้ย โล่งอกไปที <laughs> โอเค กลับมาได้นะฮะ นึกว่าจะไปพร้อมกับเทลดอร์แล้ว โอเค นี่นะฮะ ยืนเรียงกันเรียบร้อยนะฮะ เอ้า โอ้ ภาพจะมาแตกตอนจบ The End จบบริบูรณ์นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยเกมนี้ โอ้ Sonic Fear ภาคที่สาม The Apocalypse นะครับ ก็น่าจะจบแล้ว อ่า เป็น End Credit หรือเปล่า ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปครับ นี่ครับ Create by Yes Maintain นะฮะ แล้วก็ Engine เป็น Sonic World Storyboard and Cutscene นะครับ โดย Yes Maintain นะฮะ ก็ทุกอย่างเป็นของ Yes Maintain หมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากได้ไฟล์เสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้าไปดูใน YouTube ช่องของ Yes Maintain ได้นะครับ เขามีทั้งหมดไว้ในนั้นหมดแล้วแหละ อืม นี่ฮะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะที่นี้เลยนะครับ โอ้โห เรียกว่าว่ายาวนานมาก ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนนี้เลยนะครับ ตอนจบหรือตอนที่เจ็ดนั่นเองนะฮะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆ เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งสองคนนะครับ คือน้องพอช แล้วก็สมาชิกในระดับสูงนะครับ น้องซันโจนะครับ ขอขอบคุณมาก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ